จำจำคลิปที่เราถ่ายถังขยะได้ปะที่เราบอกว่าไอตัวโปรโมชั่น หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย อ่ะ ถ้าเอาเคสมาเองหรือว่าไม่ใส่เคสอ่ะ
อือฮึ
มันจะลดไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทใช่ปะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีโปรถ้าลูกค้ายกมาหน้าร้านอ่ะก็จะลดอีกห้าร้อยบาทก็เท่ากับว่า
เฮ้ย
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย อ่ะจะเหลือแค่ หมื่นหกพันนี่เครื่องนี้
อ่าฮะ เฮ้ย
หมื่นหกพัน
มาแล้วมีคนทำตามละ
ของจริง คือโคตรคุ้มบอกเลยเครื่องเนี้ยคือลูกค้ามีเคสอยู่แล้วก็คือตัวนี้เลยที่ทุกคนเห็นเนี่ยเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเฮ้ย
โอ้ยใช่แฮะ
เฮ้ยมีไฟด้วยเฮ้ยเอาเรื่องเป็นไงเครื่องนี้เดี๋ยวมาดูว่า หมื่นหกพัน ได้อะไรไปบ้างนะฮะ ซี พี ยู ไอ สาม Gen สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Storage เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิก เอ็น วี เอ็ม อี การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หก กิก Power หกร้อย วัตต์ เคส ไม่มี เคสเคส
เขียนไปว่าแอโร่คูนะเนี่ยแอโร่คู
เคส ใช่เหรอ อ๋อ เคส Aerocool อ่า